สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมา ช่วยกันกู้มันอุ๋ยนางรองครับ แต่ว่าตอนนี้ เจ้าของสวนยังไม่มาเลยครับ เรามาถึงสวนก่อน ที่เสียงรถไถอยู่นั่นก็เป็นเสียแปรดำซิ่งครับ กำลังทำทางให้รถบรรทุกมันออกอยู่ครับผม เดี๋ยวผมพาพ่อแม่พี่น้องไปดูมันของอุ๋ยนางรองครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ นี่แหละครับ พื้นที่สวนมันของอุ๋ยนางรองครับผม ก็ อยู่ประมาณ3 ไร่ครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกชุกครับ มันก็ไม่ครบกำหนดกู้แล้วครับ แต่ว่ามันเริ่มจะเน่าครับพี่น้อง ภาษานางรองเรียกว่ามันจะตกละลูกครับ ก็น่าจะเหลือประมาณนี้ครับ ที่ตัดต้นมันไว้นี่ครับ เจ้าของยังไม่มาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวรอมาลำก่อนเลยครับ มาตอนไหนก็ตอนนั้นเลย เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ครับเสียแปดดัมซิ่ง
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็มา2
เหลือแต่
คนอยู่เลยครับ เจ้าของสงสัยจะนักแต่เมื่อวานครับ ยังไม่มาเลยตอนนี้ก็ 6:30ครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามา จัดให้กับเสียแปดดัมซิ่งรอเลยครับผม
สายพานไปเลยไหม
<laughs> นู่นครับพี่น้อง เจ้าของสวนมาแล้วครับ เพิ่งแต่โผล่มาครับเราตัดต้นมันจนจะเสร็จแล้วครับก็เสียแปดดำซิ่งนี่ครับ เหลือแค่นี้แหละครับ เพิ่งแต่จะเห็นหน้าเจ้าของสวนครับผม สงสัยลูกไม่รอดดอกท่าเมื่อคืนนี่คงจะหนักแหละ นี่ครับขับรถไถมาก็ลูกชายอยู่นู่น อีกหนึ่งท่านครับ จานลินจอมสมอยครับ มาแล้วครับ เมื่อก่อนการกู้มันก็ ใช้คนถอนเอาครับพี่น้อง แล้วก็พัฒนามาเป็นใช้ของงัดครับ แต่ทุกวันนี้สะดวกสบายแล้วครับ ใช้ผานยกหัวติดกับหางรถไถไถเอาเลยครับ สะดวกสบายแล้วก็ รวดเร็วมากขึ้นครับผม เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปดูหัวมันของอุ๋ยนางรองครับผม นี่ครับ ก็หัวไม่ใหญ่เท่าไรพี่น้อง เพราะว่าน่าจะไม่ถึงกำหนดกู้ครับ แต่ว่าดกอยู่ครับผม
บัง
อันนี้ลูกชายของอุ๋ยนางรองครับ เซียนโคกครับ ตื่นแต่เช้าครับ มาช่วย พ่อกู้มันครับผมนี่
ยากเหลือเกิน
ดันทางมันทุกมันเด้อไม่ได้ทำลาดยาง
ก็มันจะได้เอาง่ายๆ
โอ้โหจะได้ออกง่ายๆ มาแล้วครับ หลานสายเจ้า
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเราไปดู เซียนโคกยกกุ้งครับ เซียนโคกดักกุ้งไว้เมื่อวานครับ ดักจากอ่านนายตรงนี้ ดักจากอ่านตรงนี้
อันเดียว นู่นอันนู้น
นี่ดินายอันหนึ่งนี่
ไหน
ก็นี่ เดินตะเลิดหรือเปล่านี่
เออนี่ โอ้ยจะไปได้ปะดิ
เอายก
โอ้
ไหนได้ไหม
ได้อยู่
โอ้ ไปดูอันต่อไป
ไปกันเลยครับพี่น้อง
เข้าไปเนี่ย
เขาอยู่
เข้าดอก
นิดหนึ่ง
คนนั้นทั้งหลายดิ เห็นไหม
ก็หลายอยู่
ไหนนะ นี่
โอ้
ปอกก่อย
อันนี้เขาคืออยู่ครับ แต่สำคัญก็คือปลาขยงครับ3ตัวเลย
ปอกก่อยอยู่
ได้ฝนใหม่มันก็ออกแล้ว
เหลืออีกหนึ่งลูกครับ น้อง บองประโอน
เหลืออีกลูกหนึ่งครับลูกสุดท้ายโอ้ โอ้หน่อยจะฆ่าตามตีน
ไหนดูนี่ หน้ามันมากเลยมันออกหายหมดเลย เนาะ
เดี๋ยวรอรุ่นครับพี่น้องว่าจะมีไหม โอ้อันนี้พอได้ก้อยอยู่ครับ
ได้
ลูกนี่
พอ
นี่ครับ พอได้ก้อยเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องกู้มันอยู่ครับ
เอ๊ะเขาสีคุ้ง เว้ย มีใครเข้าหน้ามาส่งคือเขาไม่น่ะมึง
เดี๋ยวเจ๊เกียวถามอยู่นะ เขาบอกว่าไม่ได้เป็นคนส่งมา
จะมาอยู่แล้วทำไมอย่างเงี้ย ของงานล้างเขาอย่างนี้ ไม่ได้อบรมวะ
เอาไปลง
<laughs> ตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ การกู้มันของอุ๋ยนางรองครับผม ก็ไม่ต้องจ้างคนงานครับพี่น้องแค่ทีมงานนางรองพอได้เล็ม รู้ว่าคนไหนมีงานก็ หากันมา ได้ช่วยเหลือกันนี่ครับ ประหยัดค่าแรงงานไปได้เยอะครับผม หลังจากที่ไปช่วยอุ๋ยนางรองกู้มันมาครับผม เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ได้ช่วยเขานิดเดียวพี่น้องเพราะว่าเขากู้กันเข้าวันที่2แล้วครับ ก็ ยังไง ต้องขอตัว ไปอาบน้ำก่อนครับเพราะว่าช่วยเขาแบกมันนิดนึงครับผม เดี๋ยวยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ ผมโทนสายเสียบก็คงต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ